ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวโพดทอดนมสด ใส่แป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน ผงฟู น้ำเย็นและนมสด คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ข้าวโพด คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้ นำส่วนผสมที่ได้ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดข้าวโพดทอดนมสดลงในภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูข้าวโพดทอดนมสด